ทดสอบสภาวะ สืบส่องฟืนไฟ วัดใจใครสว่างแจ้ง รู้เท่าทันบทแสดงพุทธะแอบแฝงเหมือนเป็นมา รู้เท่าทันบททดสอบภายในกรอบเมตตาเมตตาแล้วเปลี่ยนผัน กอบเกื้อถนอมน้ำใจกันออมฤทธิ์ทำแผ่กว้างไกล ก้าวข้ามเรื่องราวมายาสืบส่องฟืนไฟ
เมื่อการกระทำเสียงดังกว่าคำพูด คำพูดก็ไม่จำเป็นต้องเอื้อนเอ่ย คุณไม่จำเป็นต้องแก้ตัวให้กับทุกความคิด ทุกทางเลือก หรือทุกแง่มุมของจิตวิญญาณของคุณต่อโลกใบนี้ บางคนจะเลือกยึดติดกับเรื่องเล่าของตนเองเสมอ และนั่นก็ไม่เป็นไร ความคิดเห็นของพวกเขาเป็นของพวกเขา ไม่ใช่ของคุณที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลง ในท้ายที่สุด ความจริงมีวิธีเปิดเผยตัวเอง เมื่อคุณพยายามปกป้องตัวเองจากการเข้าใจผิด ข่าวลือ ข้อสันนิษฐานที่ไม่มีมูลความจริงทุกอย่าง คุณจะจบลงด้วยการสูญเสีย พลังงานที่สามารถนำไปใช้ในการบำรุงเลี้ยง การเติบโต และความสุขของคุณได้ดีกว่า ลองนึกภาพการใช้เวลาทั้งวัน เพื่ออธิบายว่าคุณเป็นใครกับคนที่ตัดสินคุณไปแล้ว มันเหมือนกับการพยายามเกลี้ยกล่อมให้หินผลิบาน ความพยายามที่ไร้ผล ซึ่งมีแต่จะทำให้แสงสว่างภายในของคุณหรี่ตัวลง ความเป็นจริงก็คือหลายคนใช้ชีวิตอยู่บนความคิดที่มีมาก่อน พวกเขาคัดกรองคุณผ่านเลนแห่งอคติ และข้อจำกัดของพวกเขา และไม่ว่าคุณจะแสดงความจริงของคุณอย่างชัดเจนเพียงใด มุมมองของพวกเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลาเหล่านี้ คำพูดกลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ และการกระทำกลายเป็นภาษาที่แท้จริงเพียงอย่างเดียว แทนที่จะปกป้องชื่อเสียงและทางเลือกของคุณ ปล่อยให้การกระทำของคุณพูดแทนตัวเอง ใช้ชีวิตด้วยความสม่ำเสมอ และความซื่อสัตย์ที่ไม่สั่นคลอน ทุกครั้งที่คุณให้เกียรติตัวตนที่แท้จริงของคุณ ทุกครั้งที่คุณทำด้วยความจริงใจ แม้ในความเงียบ คุณยืนยันความจริงที่สะท้อน ดังกว่าคำแก้ตัวใดๆ ที่เคยมีมา จงเชื่อว่าผู้ที่ตั้งใจจะเข้าใจคุณจะรับรู้ถึงแสงสว่างที่คุณมี ในขณะที่ผู้ที่เลือกที่จะจมอยู่กับการตัดสิน จะค่อยๆจางหายไปในฉากหลังของชีวิตคุณ โดยการปลดปล่อยความต้องการที่จะอธิบาย คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากภาระของความคาดหวังของผู้อื่น คุณจะปล่อยให้การเดินทางที่ไม่เหมือนใครของคุณ เปิดเผยออกมาเป็นธรรมชาติ โดยปราศจากน้ำหนักของการตรวจสอบภายนอก โอบรับอิสรภาพที่มาพร้อมกับการรู้ว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยความคิดเห็นของผู้อื่น แต่โดยความสม่ำเสมอของการกระทำและความแข็งแกร่งของตัวตนของคุณ สรุปนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเสียพลังงานไปกับการอธิบายตัวเอง หรือแก้ตัวกับทุกคนที่เข้าใจเราผิด ความจริงจะปรากฏขึ้นเอง ตามเวลาการกระทำที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และดังกว่าคำพูดใดๆ การปลดปล่อยความต้องการที่จะได้รับการยอมรับจากภายนอก จะนำไปสู่อิสรภาพและความสุขที่แท้จริง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางสายจิตวิญญาณด้วยความผาสุก ขอบพระคุณค่ะ
ศิริอารยาสัจธรรมแท้ปลดปล่อยจากพันธนาการ สู่เสรีภาพที่แท้จริงในโลกแห่งความรัก Oneness ความเป็นหนึ่งเดียว เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยรักและเมตตา นำพาโลกไปสู่สันติสุข